หลวงครับ หอคำหลวงเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่หาชมได้ยากนะครับ เป็นที่ว่าราชการของกษัตริย์สมัยล้านนานั่นเองนะครับ กับผู้ออกแบบสร้างชื่อคุณรุ่งจันตาบุญเป็นคนจังหวัดลำพูนนะครับ ใช้งบประมาณสร้างไปเมื่อปี 2549 นะครับ 98 ล้านนะครับ ภาพหอคำหลวงนะครับ ครับหอคำหลวง มี2ชั้นนะครับ ชั้นบนมีพระบรมโพธิสมภารด้วยนะครับ ใบโพพันพุ่มมีทั้งหมด 21,915 ใบนะครับ คือเท่ากับจำนวนวันที่ในหลวงครองราชย์60 ปีนั่นเองครับ 60 ปีคือ 21,915 วันนะครับ ส่วนชั้นล่างมีศาสตร์พระราชาด้วยนะครับ เกียรติทศวรรษกษัตริย์นักพัฒนานะครับ นักท่องเที่ยวมาดูต้นไม้ที่ให้ร่มเงาทั้งสองข้างทางบนถนนนี้บ้างครับ ต้นตาลโตนดนะครับ เป็นแหล่งวัตถุดิบที่ผลิตน้ำตาลนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ลูกตาลก็ใช้ทำขนมตาลได้ด้วยนะครับ มาดูทางด้านฝ่ามือด้านในเข้าไปนะครับ มีสวนยางพาราด้วยนะครับ นำมาปลูกไว้10 กว่าปีแล้วนะครับ ครับเรากำลังนำท่านเข้ามาโซนที่3นะครับ เป็นโซนความหลากหลายของพันไม้และก็ไม้กลุ่มสีนะครับ ทางด้านขวามือเป็นสวนไทยครับ การจัดไม้ดอกไม้ประดับแบบขั้นบันไดแบบง่ายๆนะครับ มีต้นลีลาวดีต้นสีตรังดอกสีม่วงนะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวมาดูทางด้านซ้ายมือครับวิวสวยครับวิวด้านข้างหอคำหลวงและก็ด้านหน้าหอคำหลวง